รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอร่อยช่อง5 มาแล้วค่ะ
อร่อยช่อง 5 ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะทุกวันอาทิตย์เจอกับเรา2คน
แน่นอนค่ะ หลาย ๆ คนชอบบอกว่าอุ้ยมาวันอาทิตย์นี่ดีจังเลยนะคะดูรายการเราเสร็จแล้วก็พุ่งตัวไปกินได้เลย
ครับ เอาละครับวันนี้นะฮะนำเสนอ3ร้านด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากร้านของเจี๊ยบก่อนนะฮะในช่วงอร่อยซอกแซก
ค่ะ ร้านอะไรร้านอะไรดี
พาไปกินของง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
แล้วร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือโดดเด่นยังไง
สูตรโบราณเขามีมา 20 กว่าปีแล้วแต่นี่เขาย้ายมาอยู่แถวประชาราษฎร์เชื่อไหมครับลูกค้านี่แน่นมากๆเต็มร้านถึงก็ต้องมีบัตรคิวเขาไปกินกันเลยทีเดียว
อ๋อ สุดยอด
นะฮะชื่อร้านของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชลอครับ
เอาเป็นว่าไปเจอลุงชะลอกันดีกว่า ลุงชะลอเป็นชื่อคนใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่เจอได้ข่าวว่าไปตลาดเมียเขาอยู่
อ๋อโอเคไปหาเมียลุงชะลอกันดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ช่วงอร่อยซอกแซกสนับสนุนโดยแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส แหวนมัน ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ขี่รถมันจอดเฉยๆผมก็เลยไม่ต้องใส่ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งต้องมาครับคุณผู้ชมเขามีของอร่อยจริงๆแหมถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือชะลอแล้วก็ตำนานความอร่อยมากกว่า 20 ปีครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับรสชาติอร่อยมากเดี๋ยวไปชิมกันดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับอร่อยซอกแซกไม่พลาดแน่นอน สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะขออนุญาตคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะฮะรัดคิวคนอื่นก่อนนะจริงๆแล้วต้องถือบัตรคิวด้วยใช่ไหมเข้าร้านเนี่ย
ได้จ้าจ้า <laughs> ใช่ค่ะ
จะเยอะช่วงไหนครับ
ช่วงเที่ยงค่ะ
ครับผมนะฮะขอแนะนำให้รู้จักนะครับนี่คือป้าแจ๋ว
ใช่ค่ะ
เจ้าของร้าน
จ้า
เอาต้องถามถึงชื่อร้านก่อนเลยนะฮะลุงชะลอลุงชะลอเป็นใคร
ลุงชะลอคือแฟนค่ะ แต่ตอนนี้แกไปธุระอยุธยา
อ่าฮะ มีมานานกี่ปีแล้วครับ
เออเปิดมา20กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปี ที่แรกที่เปิดที่ไหนเนี่ย
ที่แรกซอยเขมาจ้ะ
ซอยเขมาอยู่ตรงนู้นกี่ปีฮะ
ในซอยใช่ ประมาณ20
20 ปีแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ประชาราษฎร์นี่สายหนึ่งใช่ไหมฮะ
อือฮึ เกือบ 2 ปีใช่ค่ะ
2 ปีแล้ว
ใช่
แน่นอนนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีมากมายหลายสูตรเลยสูตรเด็ดของเราได้อยู่ตรงไหนครับ
ก็จะเป็นเครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุง
ของเราจะทำเองหมด
แล้วหมูพวกเนื้อพวกเครื่องในล่ะครับ
ก็จะใช้สดๆวันต่อวัน
สดๆวันต่อวัน
ใช่ทำเอง
สูตรเราต้องทำเองนะครับ
ใช่
วันนี้อร่อยซอกแซกบุกมาถึงแล้วจะจัดให้ชิมสักกี่เมนูดี
อ่า
หลักๆเลย
หลักๆก็จะเป็นบะแห้ง
มีเส้นทั้งหมดกี่เส้น
เล็กหมี่ใหญ่บะหมี่วุ้นเส้น
ครบหมดเลยก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีผักบุ้งแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เครื่องในใส่ให้ครบเลยนะของเจี๊ยบนะเอาหมดทุกอย่างเลยนะฮะเอาให้สุดฝีมือวันนี้ผมจะต้องชิมให้ได้ครับผม
อือฮึ จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะไปรอที่โต๊ะนะฮะ
โอเค
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
เอาตามรายการเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้าจัดไปเลยนะจ๊ะ
จ้ะ จ้า
อื้อหือ
ค่ะ
แต่ป้าอันนี้อะไรครับ
อันนี้เกาเหลาค่ะ
เกาเหลาอันนี้ฮะ
อันนี้บะหมี่แห้ง
บะหมี่อันนี้
เส้นเล็กน้ำตกค่ะ
ครับผมที่เด็ดคืออันนี้
ใช่ค่ะ
กากหมูโอ้โหกากหมูกับไอ้น้ำตกนี่มันเข้ากันมากเลยนะฮะ
จ้ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ร้านเรานี่คือหมูอย่างเดียว
ใช่ค่ะขายแต่หมูอย่างเดียว
นะฮะ ไม่ขายเนื้อนะฮะสูตรอยุธยาเลยนะครับนะฮะเราก็มีแบบว่าแคบหมูด้วยแล้วก็มีกากหมูด้วยวันนี้จัด3เมนูเลยนะฮะ
จ้า จ้า ใช่ค่ะ จ้า
อยู่ที่นี่ที่เดียวไม่ได้ย้ายไปไหนมีสาขาเดียวนะลุงชลอ
ใช่ค่ะ มี ศรีราชาลูกชายเปิดอยู่ค่ะ
อีกที่หนึ่งตรงไหนอะ
ใช่ซอยอ่าวอุดม
ใครไปแถวนู้นนะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถแวะไปชิมได้นะฮะสูตรเดียวกันอร่อยเหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงที่มาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชลอนะครับขอบคุณครับโอเคฮะไปรับแขกได้เลยฮะแขกเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะชิมนะคะ โอเคค่ะ
แคบหมูไปแล้ว เอาบะหมี่แห้งก่อนดีกว่า เป็นรสชาติต้มยำเขาปรุงมาให้เรียบร้อยเป็นบะหมี่ไข่เส้นแบนๆพร้อมกับหมูและลูกชิ้นอร่อยจริงส่วนในเรื่องของราคาครับคุณผู้ชมครับสามารถทานได้ทุกวันทุกมื้อเลยก็ว่าได้นะฮะชามหนึ่ง15 บาท2ชาม30 บาทคุณอิ่มแล้วฮะไม่ถึง100 บาทนะครับ มีอีกหลายเมนู ผมชิมก่อน แต่รสชาติน้ำตกนะฮะ ต้องปรุง ใส่น้ำปลานิดหน่อยน้ำส้ม แล้วแต่คุณชอบนะฮะแต่พริกข้าวคั่วนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นพริกแห้งที่คั่วเรียบร้อยนะครับมีกลิ่นหอมไม่เหม็นหืนสดใหม่ทุกวัน เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำขลุกขลิกนะครับคุณผู้ชมครับ ชอบถั่วลิสงเขาไม่มีกลิ่นเลยเขาคั่วใหม่ตลอดทุกวันนะฮะมีหน้าแล้วมันถึงอยู่ในใจคนแถวนี้นะฮะเรียกได้ว่าแน่นขนาดต้องต่อคิว อร่อยสมคำล่ำลือครับคุณผู้ชมครับเอาละครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดสูตรโบราณโบราณนะฮะต้องมาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชลอไม่ผิดหวังนะฮะแล้วคุณจะได้ความอร่อยจากก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กากหมูทอดแบบนี้นะฮะเข้ากันมากจะบอกให้ฝากด้วยครับกับชื่อนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชลอไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ